ครับวันนี้ก็จะมาซ่อมพัดลมอีกหนึ่งตัวครับมีทางลูกค้าเอามาให้ลอง หลังจากที่ เป็น วันหยุดเราก็จะแบ่งเวลามา ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าลักษณะที่ เขาเอามาให้เนี่ยอาการมันจะเป็นยังไงมันเปิดแล้วมันติดไหมหรือว่าเปิดแล้วยังไม่หมุนแล้วเราจะลองไปดูด้วยกัน ผมก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวเล็ก น่าจะเล็กพริกขี้หนู ยี่ห้ออะไรไม่รู้เครื่องจีน ก็ตอนนี้ ลองหมุนดูแล้วเนี่ย คือรู้สึกว่ามันจะฝืดๆนะ เดี๋ยวลอง ใช้ปลั๊กเสียบ ก็เราจะมี เป็นปลั๊กระบบ safety เราจะเสียบผ่านตัวนี้ ก็ลอง test ก็เปิดแล้ว มีอืดครับแต่ว่าไม่หมุน ก็คาดว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับแกนฝืดนะเดี๋ยวลองมา ลองแกะแล้วก็ลอง ซ่อมไปด้วยกัน ก็เดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้ฝืดนะครับเราจะถอดใบออกก่อน แล้วก็คือถ้าพูดง่ายๆ ถ้าปกติแล้วถ้ามันดีนะครับถ้าเราเอามือหมุนในตัวเนี้ย ถ้ามันไม่ฝืดเนี่ยมันจะหมุนตามเราทันทีนะครับ เราถอดปลั๊กก่อน ล้างสนิมก่อน โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นอาการแกนฝืดเหมือนกันเดี๋ยวตอนนี้พอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะแกะทำความสะอาดมันข้างในต่อ
เอามาอีกแล้วแหลมกุ้ง
เอายายแตนยายแตน
โอ้ยแสนสร้าง
เอาต่อจากหยุดไปก็คืออันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้วก็พอเราลองหมุนตัวแกนของมันเนี่ย ก็คือมันจะ ฟรีตัวกว่าตอนแรกที่เรายังไม่หมุน ทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวจะลองมาประกอบแล้วก็จะลองเทสกัน เบอร์หนึ่ง
ลิงไม่เจ็บเลยเลยเหรอยาย กวนตีนไหล
แรงครับ นี่ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองครับ เบอร์สามครับโอ้แรงไปใหญ่ครับไม่ใช่ครับคือผมเอามือจับเขย่า โอเค ก็สำหรับไอ ตัวพัดลมที่ มันกดแล้วมันไม่หมุนเนี่ย ก็คือมันเกิดจากไอตัวแกนที่อยู่ด้านในเนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไรมันเกิดพวกคราบหรือมันเกิดจาก อะไรสิ่งสกปรกเข้าไปทำแล้วมัน
ไม่จริงยายอันนี้ไม่จริง
ทำให้เกิดความเหนียวขึ้นมาแล้วระหว่างไอตัวแผ่นซับน้ำมันที่มันอยู่ข้างในแล้วบวกกับน้ำมันมันแห้งด้วยตัวหล่อลื่นมันก็ไม่มี มันก็เลยทำให้เป็นอาการแบบ กดแล้วไม่หมุนก็คือแกนมันฝืดแกนมันติดสิ่งสกปรก
ไม่ใช่คนจริง
ครับผมก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับผม
ไม่ใช่คนจริง